สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
วันนี้เรามีกัน4คนแน่
เรามีตั้ง4 คน
<laughs> มีวินนี่ด้วยแต่วินนี่ไม่อยู่สุขเลยวินนี่อยู่นิ่งๆจะเล่นเกมไหมวินนี่โอ๊ยวินนี่เหยียบแม่ <laughs> วินนี่หนักมากเอาวันนี้เราจะเล่นเกมอะไรคะป๊าป๊าพูดเลยค่ะ
ใครที่สุดในบ้าน
ใครที่สุดในบ้านใครจุดๆที่สุดในบ้านใช่ไหมเราจะใช้วิธีถามขึ้นมาแล้วก็แบบอ่ะใครเห่าเก่งที่สุดในบ้าน
ใครจุดๆๆที่สุดในบ้าน
ชี้อ่ะป๊าไม่ชี้เหรอวินนี่อย่างเงี้ยเราจะให้คิดก่อนเลยใช่ป่ะหรือว่าเราต้องชี้ทันทีทันใด
คิดก่อนสิคิดก่อนแล้วแม่
สมมติว่าใครอือฉี่เรี่ยราดที่สุดในบ้าน อย่างเงี้ยเป็นต้น
อะไรชี้หนูทำไม
อ่ะก็ไม่คิดไง
วินนี่อย่างนี้เป็นต้นแล้วเราก็จะมาคุยกันอ่ะทำไมถึงว่าวินนี่ล่ะวินนี่มันทำจริงๆอะไรอย่างนี้
นี่ทำจริง ปฏิเสธไหมลูก
ก็คือแม่นับเลยนะหนึ่งสองสามใช่ไหม
ใช่ใครจุดๆที่สุดในบ้านเราก็ชี้อย่างนี้
อ่ะมาก็หนึ่ง
อ่ะข้อแรกใครงกที่สุดในบ้านใครงก
งกคืออะไรอ่ะ งกคืออะไรคะ
งกไม่ใช่นก
<laughs> คืออะไรคะ
งกอะงกแบบงกงกเงินงกของงกอะไรอย่างเงี้ย
งก
อ๋อ
อ่ะ1 2
เดี๋ยวคิดไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่ได้ 1 2 3
คิดออกแล้วไม่ได้ไม่ได้
อ่ะป๋า
ไม่มีใครชี้ตัวเองเลย
จิ๋วไม่งก จิ๋วงกตรงไหน
ก็จิ๋วมันจะงกของตัวเองอ่ะของคนอื่นไม่งกอยู่แล้วของตัวเองเนี่ยห้ามแตะห้ามอะไรอย่างเงี้ยมันขี้งกจะตาย
อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยจิ๋วเวลาถ่ายคลิปตอนนี้เขาจะได้ค่าตัวค่าถ่ายคลิปนะเขา
อู้แล้วก็มานั่งนับ
จะจดจำละเอียดมากว่าวันนี้ถ่ายกี่คลิป
ไม่แล้วมันมีแบบว่าจ่ายแล้วแล้วหาว่าไม่จ่ายด้วยต้องเอาหลักฐานมายันกันอะไรอย่างเงี้ยของกินของอะไรเงี้ยก็งกแบบขอแม่กินหน่อยให้จี๊ดเดียวอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วไม่จิ๋วว่าแม่งกอ่ะ
ทำไมว่าแม่งก
ไม่หนูตอนแรกหนูคิดว่างกแปลว่าแบบประหยัดเงินแบบใช้เงินน้อยๆอย่างเงี้ย
ก็ใช่แต่
ไม่ใช่งกแบบว่าขี้ห่วงขี้งกอ่ะ
ทำไปฟ้าตอบตัวเอง
เอ้ยปาคิดว่าตัวเองอ่ะ
มันไม่มีมันไม่ชัดเจนนะข้อนี้ ป้าคิดว่าป้างกเหมือนกันนะในเรื่องของของกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ป้าไม่ได้งกอย่างงั้นป้าประหยัด
แต่หนูว่าถ้างั้นนะหนูตอบตัวเองแล้วกันหนูงกเพราะว่าจำได้ไหมที่เราทะเลาะกันเพราะหนูงกข้าวกระเทียมไม่ยอมแบ่ง
เออ
ไม่ยอม
ให้
ใช่
แบ่ง ป้า
ป้าขอข้าวกระเทียมเจียวเจียวไม่ให้
ไม่ขอคำเดียวด้วยนะเพราะว่าป้ากินหมดแล้วแล้วป้าเหลือเนื้ออยู่ชิ้นหนึ่งใช่ป่ะแล้วป้าต้องการกินเนื้อชิ้นนั้นกับข้าวแล้วขอแค่คำเดียวอ่ะ
แบบตัวเองกินมาตั้งแบบ2ถ้วยแล้วมาขอลูกอีกทำไมอ่ะ
ของถ้าคำเดียวไม่ให้ป้างอน <laughs>
ปาโกรธแล้วกันเป็นเดือนเลย
แต่อย่างป้าไม่ได้งกนะพวกของกินอะป้าแต่ป้าแบบเหมือนกับว่าตะหนีถี่เหนียวอะสมมติว่าแม่จะซื้อแอปเปิลหรือเชอร์รี่แพงๆเงี้ยป้าจะไม่เอาไงป้าเอาแบบที่ถูกๆพออะไรเงี้ย
อ๋ออันนั้นเรียกว่าประหยัด
มันเรียกว่างกไหมอ่ะก็ไม่แน่ใจอ่ะแต่ไอ้ที่งกแม่ว่าจิ๋วว่างกอ่ะต่อไปใครสายเปย์ที่สุดในบ้านใครสายเปย์ที่สุดในบ้าน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้มันยากอ่ะใส่เปย์เหรอมันเฉพาะเรื่องอ่ะ
หนูว่าหนูตอบ
ก็เอารวมๆเอารวมๆ1เดี๋ยวแม่ก็ยังคิดไม่ออกเลย2 3
เด็กจิ๋วอ่ะ แม่ชื่อใครอ่ะ
ป้า
ป้าเปย์ตรงไหน
ก็ไม่รู้อ่ะป้าชอบเปย์แบบเหมือนกับ
ไม่นะป๊าประหยัดตังค์จะตาย
ป้าไปเปย์เมื่อไหร่ป้าเปย์ที่ไหน
ไม่ใช่ก็เปย์แบบสมมุติอะลูกอยากได้หมาเงี้ยก็แบบว่า
อ๋อ
พารีบพาไปดูเลยแล้วก็
ไม่แต่มันไม่เรียกว่าเปย์
ไม่รีบนะอันนี้คือคิดนานมากหลายปีเลยกว่าจะให้แต่ว่าเขาจะเป็นโรคแบบเอาตัวที่ดีที่สุดดีที่สุดหรือพาแม่ไปซื้อกระเป๋าเงี้ยสมมติถ้ามีตังค์นะเขาก็แบบให้ซื้อดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเขาสายเปย์
แต่มันหนูว่า definition ของสายเปย์คือแบบว่าสมมติเราชอบใครอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเปย์เขาแบบเอาให้เยอะๆให้เยอะๆแบบให้ทุกอย่างแบบ
อ๋อ
ก็ใช่นี่ก็ใช่
ให้อย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้น
สรุปว่าใครสายเปย์นะ
เอาไป แล้วทำไมแม่คิดว่าจิ๋วอะคะ
นั่นแม่ตอบป้าไง
ป้าไง
เอาแม่ตอบป้า
ป้าคิดว่าหนูเหรอทำไมอ่ะ
เปย์ศิลปินคนโปรด
เป็นเจมีไนน์เหรอ
เออใช่ใช่ใช่ประมาณไม่ป้ารู้สึกว่าเด็กจิ๋วว่าใช้เงินโดยไม่ได้แบบว่าคำนึงถึงค่าของเงินไง
เงี้ยเหรอ
ไม
ใช่ไหม
ไม่แต่เขาไม่ได้สายเปย์แต่เขาคือซื้อให้ตัวเองอ่ะซื้อของสะสมตัวเองอ่ะ
่ ไม่เปย์ศิลปิน
เออเออเออเด็กจิ๋วโอ้
โอ้
ช่วยจำไปด้วย
ว้าว
หนูคิดว่าเป็นตัวเองอะเพราะว่าด้วยความว่าแบบอาจจะเกี่ยวว่าแบบหนูอาจจะใช้เงินโดยแบบไม่ได้คิดขนาดนั้นพอสมมติหนูชอบใครดูแบบให้เขาเยอะๆเลยอะแบบว่าเขาชอบอะไรก็ให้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 หมดเลยโดยที่แบบกี่บาทก็ได้
ปาว่าเด็กจิ๋วสายเปย์สมมติว่าถ้าเกิดเขามีแฟนนะเขาน่าจะเป็นคนที่แบบน่าจะเปย์ให้แฟนนี้ไง เฮ้ยแฟนนะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
<laughs>
ไม่
อยากกิน
แต่
นะไม่นะ
อะไร
ไม่นะหนูต้องการให้ผู้ชายเปย์นะ
ไม่นะเขาแบบอย่างเขาก็
ไม่หนูเปย์ให้เจมีไนน์แบบโอนเงินให้ทุกวันเลยเนี่ย
คิดว่า1 บาท1 บาท
วันละบาท
จนเขาปิดบัญชีหนีเลยอ่ะ
อ่ะต่อค่ะข้อต่อไป
ให้เขาไปหาให้เขาไป
ข้อต่อไปนะคะใครกินยากที่สุดในบ้านกินยากก็คือแบบเรื่องมากในการกินอ่ะใครกินยาก
เดี๋ยวนะมันสอง definition นะคุณแม่กินยากหรืออะไรนะกินเรื่องเยอะ
เรื่องเยอะ
กินยากแปลว่าแบบว่าเอ้ย
กินยากเหรอ
อันนี้ก็ไม่ได้อันนู้นก็ไม่ได้หรอ
ไอ้นั่นก็กินไม่เป็นไอ้นี่ก็กินไม่เป็นอ่ะกินยากอ่ะหนึ่งสองสาม
อ่าได้ละได้ละอ่ะ หนึ่งสองสามเดินมา แม่
ทำไม
เนี่ยตลอดอ่ะสั่ง
แม่กินยาก
ส้มตำไทยไม่ใส่พริกไม่ใส่กระเทียม
อะไรอ่ะ ต้มไทยไม่พริกไม่กระเทียมแล้วก็แบบไอซีใส่กระเทียมไม่ได้นู่นนี่นั่นก็ไม่ได้ไปหมดอะแม่
กระเทียมเจียวไม่ใส่อันนี้ไม่ไม่เผ็ดห้ามเผ็ดอะไรแต่จริงๆหลักๆแค่กระเทียมกับเผ็ดแค่นั้นนะนอก
อืม
ไม่อ่ะ
นั้นก็
ไม่อะแม่เรื่องเยอะกว่านั้นมากอะ
มันก็หลายอย่างนะ
อย่างเช่น
มันก็ มันข้างใน
เครื่องในไม่กิน
แต่อันนี้คนส่วนใหญ่ปกติก็ไม่กินอยู่แล้วหนูก็ไม่
เออไม่รู้อะ
ไม่
กิน
ไปสั่งลาบหมูอ่ะสั่งจนเกรงใจอ่ะลาบหมูไม่พริกไม่เผ็ด
ไม่หนัง
ไม่หนังไม่เครื่องใน
ไม่เครื่องใน
<laughs> บอกป้ามันพิมพ์ยาวไปแล้วเขาจะด่าแล้วไหม
มันก็เป็นเหมือนหมูลวกอ่ะหมูลวกก็
แต่ถ้างั้นแต่หนูตอบตัวเองนะเพราะว่าหนูว่าหนูหนักกว่าแม่
เออ ทำไมอ่ะ หนูก็เป็น
ไม่ใช่ที่ป้าถามทีแรกอ่ะป้าถามทีแรกอ่ะจิ๋วไม่ได้กินยากแต่จิ๋วว่าเรื่องมากในการกินใช่ไหมคือไม่
อีกอะหนูไม่กินผักด้วยไม่กิน
เออ
อยากกินนั้นไม่อยากกินนี้อันนี้ก็ไม่กินอันนี้ก็ไม่กิน
อ๋อ แม่อะกินยากแต่หนูว่าเรื่องมาก
ใช่จริงๆ
อ๋
ใช่ไหม
หนูกินได้หมดแต่หนูอ่ะไม่เอาอันนี้ไม่อยากกินนี่อันนี้ไม่อยาก
อ
ไม่กินได้มันแค่ไม่ชอบมัน
กินนั่น
กินอะไรก็ได
เลยไม่อยาก้
บอกไปมา100 อย่างไม่กินน้องพิมพ์
หนูว่า
โอเคอ่ะต่อไปใครมองโลกในแง่ดีหนึ่งสองสาม
เด็กจิ๋ว
น้องพิมพ์ใช่
ไม่หนูอ่ะ
เด็กจิ๋วหนูเป็นคนมองโลกในแง่ดี
เออบางทีมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเปล่าเธอต้องระแวงคนอื่นบ้าง
คือหนู อย่างเช่นเพื่อนขอยืมเงินอย่างเงี้ย
ก็ให้
ให้ตลอด
บอกว่าเพื่อน
ถ้าเขาลำบาก
เขาลำบากนะแล้วเพื่อนเขาหลอกไหมแล้วเขาคืนไหมหรือว่าบางทีแบบแม่ไปแบบ
ถ้าจริงปะเนี่ยหนูไม่คิดเลยว่าข้อนี้จะเป็นตัวเองอ่ะเมื่อกี้หนูคิดว่าป๊า
เออ แม่บอ
ไม่
กว่าคนนี้ใหญ่ไอ้บีเนี่ยเขาไม่ดีอะไรแบบพิมพ์บอกแม่จะไปรู้ได้ไงเขาจะมีเหตุผลส่วนตัวยูแบบเขาชอบพูดภาษาอังกฤษว่าอะไรนะไม่ได้ใส่หมวกเขายูไม่รู้หรอกว่าเขาเจออะไรมาบ้างอ่ะยูพูดว่าอะไรนะที่ใส่หมวกอ่ะ
อะไรใส่หมวกอะไร
ยูไม่ได้
Oh, don't judge someone before you walk into their shoes.
ไม่ได้ใส่รองเท้าเขาเธอไม่รู้หรอกว่าอะไร
เด็กจิ๋วว่าเป็นคนที่แบบว่าสมมติบ้านไฟไหม้น้ำท่วมหรืออะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยแคร์เขาจะแบบว่า
เฮ้ยอันนี้เรียกว่าไม่สนใจใยดีเลยหรือเปล่า
เอาจริงไหมล่ะเขาเป็นคนแบบนั้นน่ะ
ไม่แคร์คืออะไร
ไม่แคร์คืออะไรปะไม่เข้าใจ
หนูแคร์จะตายแค่คนน้ำท่วมเนี่ยหนูก็อยากช่วยเหลือเขาแล้ว
ปาไม่เกี่ยวเทียบเป็นปลา
ก็แบบหนู positive thinking อ่ะหนูคิดว่าแบบป๊าคิดว่าแบบว่ามีคนมาชอบป๊าป๊าก็คิดว่าเขาแค่อยากให้ป๊าไปส่งที่บ้านป๊าก็ไปส่งเขาแต่จริงๆแล้วเขาชอบป๊า
เฮ้ย
ฮะ
ไม่ใช่นะ
ไม่เข้าใจคำว่าคิดโลกในแง่ดีอ่ะ
ไม่ใช่
อ่าข้อต่อไปข้อต่อไป
optimist optimistic
หนูไม่รู้คำนี้
ข้อต่อไปนะคะ ใครมองโลกในแง่ร้ายใครชอบมองโลกในแง่ร้ายอันนี้รู้เลย 1 2 3
โอเคอันนี้หนูตอบได้อันนี้หนูตอบได้อันนี้หนูรู้ แค่คนมาคอมเมนต์คุยเล่นกับแม่แม่ก็คิดว่าหุยเขาแซะหรือเปล่าเขาแซะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ชอบคิดว่าคนนั้นเขาไม่ชอบเราคนนี้เขาไม่ชอบเรา
ชอบคิดว่าคนนู้นคนนี้ไม่ชอบเราไอ้ปองร้ายเราอะไรอย่างงี้
เขาว่าเรา ขนาดเขาชมเนี่ยเขาชมจริงหรือเปล่าไม่รู้เขาประชด
เขาประชด แม่ชอบค่ะตอนนั้นน่ะแม่นั่งเครียดนานมากว่าเขาแบบเขาโกรธอะไรแม่หรือเปล่าทำไมเขามาแซะแม่แต่หนูกับป๊าคิดว่าเขาแค่แบบพูดเล่นอะไร
แซวเล่น
ไม่ก็อย่างมีตอนหนึ่งเนี่ยที่นั้นแม่แต่งหน้า
เงี้ยเนาะ
makeover แต่งตัวแต่งหน้าทำผมไปงานแต่งงานเฮ้ยเดี๋ยว
เคี้ยวใหม่
ไปงานแต่งงานอย่างเงี้ยก็มีแต่คนชมสวยสวยสวยเลยสวยเลยแม่คิดว่าทุกคนประชดแม่หมดเลย
แม่คิดว่ามันน่าเกลียดไงแม่เลยบอกว่าเขาพูดจริงเหรอ
แล้วแม่สมมติว่าอาจิ๋วเข้าใจไหมสมมติว่ามุดป้าขับรถไปแล้วก็กลับช้านิดนึงแม่จะคิดจินตนาการแล้วเฮ้ยรถชนรถคว่ำคันเด็กถล่มทับรถระเบิดคิด
เออ มอง
จริงปะเนี่
โอ้โหเขาคิด
โลกในแง่
ย
ไปไกลมาก
ร้ายเป็นห่วงแล้วเมื่อวานเนี้ยที่เธอไปอยู่ไหนอะชั้น4แล้วเราก็หาไม่เจออะแล้วก็เฮ้ยหรือว่าป๊าแบบคือโทรไปก็ไม่รับไม่ใช่นึกว่าแบบว่าช็อกไปเป็นสโตรกอะไร
ตกตึกเหรอ ฮะ
<laughs> เป็นสโตรกอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ยิ่งป่วยๆอยู่ใช่ไหมเสร็จแล้วอยู่ดีๆก็หายไปโทรไปก็ไม่รับเอ๊ะอยู่ชั้นไหนก็ไม่มีดูตรงแอปห้องไหนเปิดก็ไม่เปิดไม่รู้อยู่ไหนก็เลยโทรไปป๊าถ้าอยู่ไหนอะอ๋อเปลี่ยนน้ำปลาอยู่อะไรอย่าง
ตลก
อ๋อ
งี้
เดี๋ยวซีอิ๊วอยู่
ต่อไปใครเรื่องมากที่สุดในบ้านใครเรื่องมากที่สุดในบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันต้องแบบว่าเรื่องมากในเรื่องไหนอะในด้าน
ในแง่ไหนฮะ
ทุกเรื่องเอารวมๆเรื่องมากใครเรื่องมากที่สุดในบ้าน1 2 3
เด็กจิ๋ว
ป๊า
หนูชี้แม่
อ้าว
อ้าวชีวิตเหมือนกันเลยอ่ะ
อ่ะเรื่องมากยังไงอ่ะมาว่าแม่เรื่องมากยังไง
อาทีละคนป้าก่อนป้าชี้ใคร
เกี่ยวว่าเรื่องมากไอ้อย่างเรื่องกินอย่างเงี้ยเขาเรื่องมากมาก
อืม
เขากินแบบเรื่องกินเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่เรื่องมากมากแบบนั่นก็ได้นี่ก็ไม่ได้วันนี้อยากกินนั้นวันนั้นอยากกินนี่ปกติชอบกินนี้ซื้อมาก็ไม่กินวันนี้ไม่อยากกินแล้วอะไรไม่รู้เรื่องมากมากเรื่องกิน
อืมอืม
นี่แหละอืม
หนูเหรอ หนูว่าแม่ว่าเพราะว่าแม่เรื่องมากแบบอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้แบบจับก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ยเรื่องมากอะ
<laughs> เออใช่แม่เป็นโรคแบบว่าแบบนี้
เออมันเป็นโรคแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเจ็บ
ก็ชอบจับแรงๆ
ไม่แรงแค่จิ้มแบบนี้
จริงอะคือ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ไม่ใช่ก็หูนี่มันเอาเล็บมันแทงเข้าไปในขาแม่เจ็บมากเลย
อ่ะแล้วทำไมแม่ชี้ปลาคะ
หาเรื่องมากจะตายเยอะมากเลยไม่ไอ้นี่ไอ้โนดดูดิเวลาเลือกซื้อของนะไอ้นี่ก็ไม่ได้นี่แหละนี่บิด
เออก็จริงนะ
ผิดไปแค่
ไม่
มัน
มิลนึง
แต่หนูว่ามันไม่เชิงเรื่องมากมันเป็นแบบ
เบี้ยวนิดนึงก็ไม่
ปาต้องการปาเป็นแบบ perfectionist แบบทุกอย่างต้อง
เออ
perfect อย่างเงี้ยแบบเขาเลยเลือกเยอะแต่เขาไม่ได้เรื่องมากแบบอุ้ยอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอย่างเงี้ยแต่เขาแบบว่าเป็น
ใช่อย่างนั้นขอบคุณมาก
perfectionist ที่แบบว่าถ้าเลือกอย่างหนึ่งอันนั้นต้องดีที่สุดอย่างเงี้ย
เออถูกต้อง เออ
อ๋องั้นเปลี่ยนคำตอบ
มันหมายังไงก็อยากได้ที่ดีที่สุด
เปลี่ยนคำตอบเรื่องมากเป็นพิมพ์แล้วกัน
อืม
อ้าว
<laughs> หรือว่าเป็นตัวเองดีอ่ะต่อไป
อุ้ยขอโทษ
ใครสกปรก
ฮะ
ใครสกปรกที่สุด
ไม่เอาไม่แฟร์
ไม่แพ้
อ๋อป้ารู้เลยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เด็กจิ๋ว
ไม่ใช่จริงๆแล้วหนูไม่ได้สกปรกแค่ป้ากับแม่สะอาดเกินเหตุ
เด็กจิ๋วสกปรกเด็กจิ๋วพาหมาขึ้นเตียงแล้วก็หมาก็ฉี่รถที่นอน อันเนี้ยป้ารับไม่ได้เลย
อันนี้มันไม่เกี่ยวกับหน
เขาจะ
ู
เกี่ยว
สกปรกเป็นบางเรื่องเช่นเขาสามารถลงไปนอนคุกกับหมาได้อันเนี้ยเขาจะทำซึ่งป๊ารับไม่ได้เลยแต่บางเรื่องเขาก็สะอาดเวอร์เกินเช่นแบบกินน้ำไม่ปนห้ามปนกันช้อนห้ามโดนกันอะไรแบบบางอย่างอ่ะก็เวอร์เกินบางอย่างก็
แต่ป้ารับไม่ได้
ป้า
แบบทำไมถึงแบบยอมอ่ะแบบเนี่ย
แล้วหนูเล่นกับหมาหนูรู้ไหมจิ๋วหมาเนี่ยเขาเคยอื้อแล้วเขาไปกินอื้อด้วย
เขาไม่กิน
เขาเคยเลียฉี่ใช่ไหมตอนนั้น
เขาก็ไปดมๆเขาไม่ได้เลยแต่ว่าแม่เช็ดให้เขาหมดแล้ว
เขาไปดมเขาไม่ได้เลีย ปากเขาหอม
เมื่อกี้เพิ่งด่าน้องปักเหม็น
อ่าแล้วทำไมจิ๋วคิดว่าเป็นใครนะแม่เหรอ
หนูไม่ได้ชี้
อ๋อจิ๋วชี้ใครอ่ะ
ที่จริงเขาต้องคิดตัวเองแหละ
หนูชี้ ไม่ใช่
เอาชี้หมา
คือมันไม่แฟร์แบบป้ากับแม่แบบสะอาดเกินเหตุแล้วแบบเลยทำให้แบบหนูโดนสังคมบูลลี่อ่ะแบบสมมติไปกิน
ฮะ
สังคมบูลลี่
อย่างเงี้ยเพื่อนเขาจะแบบใช้มือจับข้าวเหนียวจับไก่กินจับส้มตำกินอย่างเงี้ยแล้วหนูโดนปลูกฝังมาแบบต้องใช้ช้อนส้อมเท่านั้นแบบมือห้ามเลอะเวลากินข้าวทำให้แบบหนูโดนบูลลี่ว่าแบบเป็นลูกคุณหนูแบบใช้มือกินข้าวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมันก็
ต่อไปใครขี้อ้อนที่สุดใครคิดโจทย์เนี่ยขี้อ้อนเหรอ
ขี้อ้อนเหรอ
ไม่มีเลยอ่ะหนึ่ง
ไม่คือ ไม่เป็นนึงมันยากมากเลยเพราะถ้าหนูขี้อ้อนอ่ะป๊ากับแม่ก็จะไม่ได้เห็นถ้าป๊าขี้อ้อนหนูก็จะไม่ได้
เดี๋ยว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 นะ
เจ็บ
เห็นแม่ขี้อ้อนหนูก็จะไม่ได้เห็นเนี่ยมันเป็นแบบมุมที่แบบคนส่วนใหญ่ไม่น่าได้เห็น
ไม่ก็หนูอ้อนพ่อแม่ไหมอะไรอย่างงี้ไงโอ๊ยตายแล้วถ้าหนูตกลงไปหัวหม่งพื้นเลยนะลูกใครขี้อ้อนที่สุดหนึ่งสองสาม
จิ๋ว
หมา
ชี้ไว้นี่
แต่จริงๆก็ไม่มีนะ
ไม่มีเลยบ้านเราไม่มีใครขี้อ้อนเลยสักคนเดียว
แต่ถ้าขี้อ้อนสุดก็ต้องเป็นจิ๋วอ่ะ จะไปชี้หมาได้ไงหมาไม่ได้เล่นด้วย
หรอ หมาไม่ได้เล่นหรอ
เออเออ
เด็กจิ๋วขี้อ้อนเหรอ
ไม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเออแต่เพื่อนอะชอบบอกหนูขี้อ้อนแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออใช่แต่เขาเป็นแบบว่าเออบอกแม่แม่หนูรักแม่จุ๊บจุ๊บ I love you เวลาเขาจะเอาอะไรอ่ะ
อืม
I love you นะจุ๊บจุ๊บอะไรเงี้ยเออเขาจะมาอ้อนแล้วแม่ก็จะใจอ่อนทุกทีเลยอ่ะพิมพ์ละกันพิมพ์ขี้อ้อนที่สุดในบ้านต่อไป
อืม
ใคร อารมณ์ร้อนที่สุดใครอารมณ์ร้อนที่สุด1 2 3
อะไรชีวิตเหมือนกันอีกแล้วเหรอ
แม่ชี้ป๊าตลอดเลยอ่ะ
แม่ชี้ปลาปลาชี้
ชี้แม่แล้วป้าชี้หนูแล้วตลอดเลยอะ
เออ
อารมณ์ร้อนอะป๊า
จิ๋ว
แม่
อะไรอ่ะ
อะไรแม่เนี่ยนะอารมณ์ร้อน
อธิบายทีละคนทำไมแม่ชี้ป้า
ก็ป๊าชอบแบบว่าสมมุติว่าแท็กซี่อ่ะจะแบบขับมาป๊าก็จะไม่ให้ไงแต่ป๊าเขาจะไม่อารมณ์ร้อนแบบว่าหัวเสียด่านะแต่เขาจะใช้การไล่บี้เบียดไปมาอะไรอย่างเงี้ยแทนอ่ะ
มันเป็นสไตล์ของแบบ
ซึ่งมันน่า
นะ
ว่าผู้ช
กลัวมาก
ป้าไม่ยอ
าย
เลยแบบเนี้ย
มคนมากกว่าเปล่า
เออเป็นคนเพื่อทวงความยุติธรรมบนท้อง
น่ากลัวมาก
ไม่อยากเสียเกียรติแบบสมมติเขาจะมาแซงเราจะไม่ยอมเราต้อง
ถนน
เออแล้วมันน่ากลัวแล้วมันก็เบียดไปเบียดมาโอ้ดูก่อน
อ๋ออ๋อแต่ว่าป้าจะอารมณ์ร้อนเวลาขับรถสมมติว่าแบบมีใครเนี่ยป้าจะบีบแตรบีบแตรแล้วเราก็กลัวกันว่าแบบเฮ้ยถ้าเขามีปืนอะแบบเคยเห็นในข่าวไหมที่แบบจอดรถแล้ว
เออ อย่าไปบีบเขาอย่าไปบีบเขา
ไม่เขาเรียกว่าทวงความยุติธรรมบนท้องถนนเข้าใจไหม
มาทุบรถอะไรอย่างเงี้ย โอเค
เออเนี่ยแล้วลมร้อนแล้ววันนั้นมีนี่ตอนแต่งงานนะแล้วไปจ้างจำได้เลยไปจ้างช่างออกแบบการ์ดไปทำการ์ดแล้วมันมาไม่ทันวันที่เราจะแจกสมมุติเราจะเริ่มแจกวันนี้อะไร <laughs> เราจะเริ่มแจกวันนี้แล้วการ์ดมาไม่ทันโทรไปด่าไม่ได้ครับช่างบอกว่าพรุ่งนี้อันนี้มันตอนกลางคืนแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องวันนี้ต้องวันนี้ครับต้องวันนี้ครับอย่างนี้เลยนะ
จริงเหรอไม่เห็นได้อ่ะ
โหดมาก
อันนี้หนู
แล้วเราก็ทำ
จริง
ไม่เคยเห็นไง
ไงอ่ะ
เขาก็ทำไม่ได้มันจะมาได้ยังไงมันเป็นตอนกลางคืนแล้ว
แม่จะฝันเองเปล่าจิ๋วยังไม่รู้เลยเห็นไหม
โห
โอ้โหก็หนูยังไม่เกิดนี่
อ่าเมื่อกี้จิ๋วว่าใครนะ
ทำ
หนูว่าแม่
แม่
ทำไมอ่ะ
แม่อารมณ์ร้อนมากแค่แบบคำพูดเล็กๆน้อยๆแม่ก็จะแบบว่า
โอ้ยเหนื่อย
ได้อย่างเงี้ย
ฮะคืออะไร <laughs> หมายถึงอะไร
เออแม่ชอบปี๊ดไง
แม่ชอบปี๊ดแบบอยู่ดีก็ปี๊ดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแม่โกรธง่ายหายเร็วสุดในบ้านแล้ว
อ๋อปีนง่ายปีนง่ายปีนง่ายเออ
หมาฉี่ก็ปี๊ดด่าหมาด่าหมาด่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 า
เออด่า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  อันนี้จริง
เอ้าเดี๋ยวเขาก็รู้หมดสิว่าแม่เป็นคนอย่างเงี้ยขี้ปี๊ดอ่ะขี้ปี๊ด
ไม่แต่จิ๋วว่าเขาเป็นคนแบบอารมณ์ร้อนมากอะสมมติแบบว่าเด็กเด็กมุดว่าเด็กจิ๋วบอกว่าอ่ะหยิบอันนี้ให้หน่อยไม่เอาละ
เอาให้ป้าตอบหนู
เดี๋ยว
<laughs> อันนี้เรียกอารมณ์ร้อนเหรอ
เศษ1/10 วินาที
อันนี้เรียกอารมณ์ร้อนเหรอ
เศษ1/10วินาที
แม่นึกว่าเขาแบบเล่นอะไรอย่างงี้ป่ะสมมุติเขาบอกว่า
ก็เล่นแต่ว่ามันก็อารมณ์ร้อนจริงไง
แม่คันหลังเกาหลังให้หน่อยแล้ว
โอ้ยแม่ยังกาวเลย
เรากำลังจะเคลื่อนตัวไปไม่เอาละไม่เกาละ
นี่คือแม่กับป๊าเป็นคนที่ช้ามากแบบไม่ยอมขยับตัวแล้วไม่คือแบบว่าป๊าไม่โชว์แบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
immediate attention ให้หนูอะหนูเลยหงุดหงิด
สมมติจิ๋วจะบอกว่าป้าเอาเปิดโทรศัพท์ส่งไลน์ทำนู่นทำนี่คนทั่วไปเมื่อหยิบโทรศัพท์มามันต้องคิดว่าทำอะไรแล้วใช้นิ้วเลื่อน
อื มใช่
ไม่เหมือนจิ๋วจิ๋วว่าปั๊บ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 เสร็จแล้ว แบบเนี้ยเขาเป็นคนใจร้อนในเรื่องแบบเนี้ย
แล้วเขาก็ชอบ เรียกใจร้อนไม่ใช่อารมณ์ร้อน
อ้าว
เอออันเนี้ยไม่เหมือนกันอารมณ์ร้อนคือแบบอารมณ์แบบ anger issue อะ
คนละแบบ เขาใจร้อน เออคนละแบบป้าเข้าใจผิดแล้ว
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือน
เขาไม่จิ๋วเขาไม่ได้ใจร้อนเลยอืม
ฮะ
เฮ้ย
ปีอารมณ์
เอ้ยอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้อนพูดผิดต่อไป
ไม่ได้อารมณ์ร้อน
ใครเจ้าระเบียบที่สุดในบ้านไม่ใช่ชี้จิ๋วแน่นอนใครเจ้าระเบียบหนึ่ง
มันยากอะ
ไม่ยาก
ไม่ยากหนึ่งสองสาม
ช้า
ป๋า
ทำไมอะหนู
เจ้าระเบียบเรื่องมาก
เจ้าระเบียบเคยว่าอะไรคะ
ไอ้นี่ต้องอยู่ตรงนี้ห้ามวางตรงนี้ไอ้นี่ต้องจัดไว้ตรงนี้แม่ทำไมไม่เก็บอันนี้อะไรที่ซื้อมาแล้วก็ต้องเป็นหมวดหมู่สิเนี่ยเบเกอรี่อยู่ชั้นนี้ทำไมเอามาวางตรงนี้ในตู้เย็น
จริงเหรอหนูไม่เห็นเคยเห็นมุมนี้ของป้าเลยอะ
ใช่
จริงเหรอ
อันนี้ซื้อมานานยังเนี่ยจะเอาไปทิ้งแล้วนะเกะกะตู้เย็นเพิ่งซื้อมาใส่เมื่อกี้นี่เอง
ตอนเจ้าระเบียบ แล้วไม่หนูอยู่ไหนไม่หนูไม่รู้อ่ะ
เออหนูไม่ได้เห็นมุมนี้ของป้าเลยอะ
โอ
จริงเหร้อ
ยแบบ
อ๋อด้วยความที่หนูบอกแล้วแบบเป็น perfectionist มันเลยต้องแบบอันนี้ต้องวางตรงนี้
ใช่อยากจะทานช็อกโกแลตช็อกโกแลตดูไบเงี้ยมาต้อง
เคย
step ไงช่วงเช้าจะแพ็คให้ถึงกี่โมงมาทำไส้ตอนโมงทำ step step step
เขาก็จะด่าแม่ แม่เธอไม่ทำให้มันเป็น routine อันนี้กี่โมงทำอันนี้เป๊ะเป๊ะอันนี้ก็คนนี้พับไอ้นี่ต้องให้ระเบียบจอดรถสมมุติว่าเข้ามาในลานจอดรถนะลานจอดรถ
อ๋อ อันนี้ไม่เชื่อ ปิดเสียง
อารมณ์ร้อนอารมณ์ร้อน
รถ
อารมณ์
ว่างโล่งมากเลย
ใจเย็นใจเย็นแม่ใจเย็น
ไม่มีที่ว่างประมาณ10คันเขาจะต้องไปจอดเบียดกับอีกคันหนึ่งซึ่งแล้วแม่ก็จะลงยากมากเพราะว่ามันไปชนมันติดกับอีกคันหนึ่งคือที่ว่างๆไกลๆแบบสองข้างไม่ต้องมีรถข้างๆอ่ะไปจอดสิ
ทำไมคะอันนี้ขอสัมภาษณ์
เขาบอกว่าจอดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย
ให้มันเป็นระเบียบทีละคันทีละคันเลย
ไม่เข้าใจอันเนี้ยแบบ
อ่ะคนทั่วไปต้องคิดแบบนี้ไหมเหรอ
เออใช่ใช่แต่หนูก็อยาก
ไม่
เออ
ให้มันแบบ
ใช่มันแบบยิ่งแบบว่าเหลือเป็นฟันหลออันนึงอย่างเงี้ย
เออเราต้องตัดให้มัน
เราต้องจัดให้เจ๊ให้
แม่จะจอดที่แบบโล่งที่สุดแล้วลงขึ้นลงง่ายที่สุดมันไม่จำเป็นจะต้องมาแบบเรียงมันจะเรียงเป็นระเบียบเพื่ออะไรเดี๋ยวคนเขาก็มาจอดกันเต็มเองอ่ะ
มันจะดูโบหรือเปล่ามันจะดูโบ
อันเนี้ยงง ไม่เข้าใจทุกครั้งเลยแล้วบ่นทุกครั้งว่าเราลงไม่ได้เราลงไม่ได้เขาก็จะไม่ฟังนะเขาก็จะจอดเป็นระเบียบอย่างนั้นตลอดไป
ฟังแต่ไม่ได้ทำตาม
<laughs>
อ่าแล้วพี่จิ๋มไม่รู้เลยเหรอใครเจ้าระเบียบ
ไม่รู้อ่ะป้าเนี่ยแหละ
หนูคิดว่าตัวเองเจ้าระเบียบนะจริงๆแล้วอะ
เรื่องไหนเรื่องไหน
จริงเองไม่ใช่ฟังหนูอธิบายก่อนแบบหนูเจ้าระเบียบสมมติแบบคือมันจะเป็นแบบถ้าหนูเจ้าระเบียบหนูก็จะเจ้าระเบียบมากๆเลยแต่ถ้าไม่ก็คือไม่เลยอย่างเงี้ยบางเรื่องอะสมมติแบบเรื่องแบบกล่องดินสออย่างเงี้ยหนูจะจัดให้แบบดินสอต้องอยู่ชั้นล่างแล้วครึ่งนี้เป็น
<laughs> ไม่มี ไม่มี
highlighter แล้วครึ่งนี้เป็นตรงนี้เป็นยางลบต้องจัดให้มันเป๊ะๆถ้าเปิดมาแล้วมันเบี้ยวเนี่ยหนูก็ต้องจัดและสีไม้กล่องในสีไม้อะถ้าเกิดว่ามันแบบมีสีหนึ่งที่มันไม่ตรงเฉดหนูก็จะเอารื้อใหม่จัดใหม่หมดเลยอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เออ
ป้าก็ไม่ไปเห็นอารมณ์นี้ของหนูเลยนะ
อะไร
เห็นไหม
เออ
นะ
หนูก็ไม่เห็นอารมณ์นี้ของป๊าไงหนูก็เลยว่ามันยาก
โอเคโอเค จริงๆป้าอาจจะได้หนูอยากจะได้จากป้าไปนั่นแหละ
อืม
อ่ะข้อต่อไป
ข้อต่อไปนะคะต่อไป
แม่ช่วยเหยียบมาหน่อยดิตกเฟรมไปแล้วแม่เหยียบมา
คือเราจับหมาอยู่ไงเดี๋ยวนะอ่ะเดี๋ยวแม่ไหลตกลงไปในรูช่วยเอาหมาออกไปจากตัวแม่ก่อนแม่ขยับตัวไม่ได้
แม่อย่าอารมณ์ร้อนแม่อย่าอารมณ์ร้อน
ขยับตัวไม่ได้
ไม่แม่ชอบแบบสมมติว่าแม่จะยกอะไรสักอย่างแม่จะอย่างเงี้ยจับเฉยๆนะไม่ออกเลยนะเออ
ให้ทำไงอ่ะ
เออไม่ขึ้นเลยเอออย่างเงี้ย
วินนี
แม่ชอบ่เวอร์อะ
อ่ะโผล่หัวมาละ
อ่ะต่อต่อ
แม่ขยับตัวได้แม่ขยับอย่างนี้อย่างนี้
ขยับไม่ได้มันอยู่ในหลุม อ่ะข้อต่อไปใครอารมณ์อ่อนไหวที่สุด
อุ๊ย
ใคร
อ่อนไหว
sensitive
อารมณ์อ่อน
คืออะไรอ่ะ
sensitive
ไหวเซนซิทีฟที่สุดอ่ะหนึ่งสองสาม
แม่
หนูว่าหน
จริงๆแม่ก็จะตอบพิมพ์แล้วแต่แม่คิดว่าแม่ดราม่ากว่าหนู
ู ไม่ใช่อ่ะแม่อ่ะ sensitive ในแบบในแค่เรื่องของหนูว่าแบบอารมณ์อ่อนไหวอ่ะหนูคิดว่าแบบหมายถึงว่าแบบแค่ฟังเพลงเศร้าก็ร้องไห้แล้วอย่างเงี้ยหนูว่าเป็นอย่างนั้นแต่แม่จะแบบว่าแบบ
อ๋อ
sensitive เรื่องแบบครอบครัวอย่างเดียวแบบ
มองโลกในแง่ร้าย
ถ้าเกิดว่าเอออย่างเงี้ยแบบคิดว่าแบบสมมติว่าแบบพ่อกับลูกพูดอย่างงี้ก็จะแบบเขาจะคิดว่าแบบเอ้ยเขาไม่รักเราอะไรเงี้ยนี่คือแม่เสียใจในด้านนี้แต่ว่าถ้าเกิดอารมณ์อ่อนไหวเนี่ยหนูว่าหนูเพราะว่าแบบว่าฟังเพลงดูหนังหรือเงี้ยร้องไห้ตลอด
<laughs> ใช่ ต่อเนื่องมา เออเป็น ใช่ ดู Little Mermaid ตอนเด็กๆก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่ะจริงเหรอ
เออแต่ถ้าเผื่อพูดว่าอารมณ์อ่อนไหวเนี่ยเป็นแบบที่จิ๋วพูด
ใช่ น่าจะเป็นจิ๋ว
เออ
แต่ถ้าพูดว่า sensitive มันเหมือนเป็น
ถ้าพูดว่า
มันไม่ใช่ sensitive เป็นแม่
แม่ sensitive มันแม่ sensitive จริงสมมติ
ต้องพูดว่า มันเป็น
พูดนิดๆหน่อยๆก็จะแบบเฮ้ยเขาไม่รักเราแล้วเขาอะไรอย่างเงี้ย
สองความหมาย
ง่ายๆสมมติป๋าบอกว่าเออแม่ไอของที่ให้สั่งอะมายังทำไม ทำไมแบบทำไมต้องว่าเราด้วย
ทำไมต้องว่าเราด้วยก็เราลืมอ่ะ
ทำไมต้องว่าเราด้วยนะ เราไม่ได้ว่าเราไม่ได้ว่าเราแค่ถามมายังก็เราลืมเรา
โอเคถาม อันนี้จริงอันนี้จริง
ว่าแล้วไม่ได้ทำท่าอะไรขนาด
อันนี้จริงๆอันนี้แม่แบบแม่ sensitive เรื่องคำพูดแล้วแม่จะเก็บไปคิดมากว่าแบบเหมือนแบบ
จริงๆป๋าบอกป๋าไม่ได้ว่าแค่ถาม
พูด10 แบบแม่คิดว่าเราด่าไป100อะไรอย่างเงี้ยจริง
โอ้ยอะไรวางเข้าตัวหมดเลยเนี่ยอ่ะต่อไปใครที่ถ้าป่วยแล้วงอแงที่สุดป่วยแล้วงอแงที่สุด
อันนี้หนูว่าหนูรู้
หนึ่งสองสาม
จิ๋ว
ป๋าเลย
ฮะ
ป่วยแล้วงอแงมาก
บอก ขอเลยอย่าป่วยเลยป๋าเนี่ยคือไม่ได้อยากไม่อยากดูแลนะแต่มันงอแงมากเลยป่วยเราป่วยเราป่วย
ลูกขีดดูแลเราหน่อย
เธอจะมาดูแล
ลูกขีดดูแลเราหน่อย
เราป่วยนะ
แม่จริงๆก็งงแงเหมือนกันเลย
เขาเป็นเด็กอ่ะ
ไม่แต่หนูไม่ได้งอแงเวลาป่วยไงหนูงอแงตลอดอยู่แล้วอะ
หนูก็งอแงนะไม่รู้ไม่เลี้ยงนี่ไม่ได้เหมือนกันก็เถอะ
แบบเขาจะหงุดหงิดตัวเองไงเช่นว่าแบบหายใจไม่ออกไอเจ็บคอแล้วก็ให้กินยงกินยาอะไรไปแต่ป๊าไม่ได้ป๊าเหมือน need attention อะใช่ป่ะ
เออสมมติแบบแม่มาหาหนูปาก็จะแบบลูกขีดมาดูแลเราหน่อยเราป่วยอยู่นะ
เราไม่ป่วยเธอมาดูแลเราด้วยนอนบอกไม่ดู งอแงมาก
อันนี้หนูยกให้ป้า
เห็นไหม ต่อไปจะเป็นคำถามสมมุตินะคะ
อืม
ถ้าต้องเป็นคุณครูอนุบาลใครจะเป็นคุณครูอนุบาลที่ดีที่สุดคุณครูอนุบาล
หนูว่าหนูรู้
ดีในแง่ไหนคะ
ก็รวมๆอ่ะ
ก็รวมๆแล้วกัน
เด็กรักเหรอ
ไม่แบบดูแล
รวมๆอ้อย
สอนเก่งเหรอ
ได้แบบ หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
จิ๋ว
เอาอีกแล้วตอบเหมือนกันอีกแล้ว
แม่ชี้ป้าเหรอแค่เด็กฉี่เนี่ยป้าก็วิ่งหนีแล้ว
ไม่คือแม่มองว่าเขา
ป้าแบบป้า entertain กับแบบแค่แบบเด็กหรือแบบลูกหลานแบบเพื่อนหรือแบบอะไรคนที่รู้จักอ่ะถ้าแบบป้าต้องไปแบบไปคนเดียวแล้วอยู่กับเด็กรายล้อมป้าเอาชีวิตรอดไม่ได้หนูเชื่ออย่างนั้น
เขาเป็นคนที่ entertain เด็กเก่งมาก ไม่เป็นครูผู้ช่วยอันนั้นครูผู้ช่วยแต่คุณครูนี่ไงเขา
คุณครูไม่ต้องเช็ดฉี่เด็ก
ไม่สมมติว่าเด็กอ้วกกลางห้องเงี้ยป้าอาจจะแบบวิ่งหนีหรือสมมติว่าแบบเด็กอ่ะมันต้องมีขี้แตกกลางห้องหรืออะไรเงี้ยป้าจะแบบอีแล้วป้าจะเผลอแบบ
ก็ให้ครูผู้ช่วยทำไงส่วนป๊าเขาจะแบบเป็นคนที่คิดกิจกรรมไงทำเกมนู่นนี่ให้เด็กแล้วเล่นกับเด็กอ่ะเขาเป็นคนมี energy ในการเล่นกับเด็ก
ตามบอกไง โอ้
อ๋อนี่ก็จริง
เยอะตอนเด็กๆเขาเล่นกับหนูมากเลย
ไม่แต่หนูว่าแบบครูเด็กอนุบาลน่ะหนูอะที่หนูเห็นน่ะหนูจำถ้าภาพจำของหนูอะถึงแม้จะมีครูผู้ช่วยประมาณ4 คนแต่ทุกคนก็ต้องผลัดกันเวียนดูแลเด็กเหมือนกันนะ
แต่ไม่ใช่ฉี่เด็กได้ไหม
เออแค่เด็กแบบอ้วกแตกอย่างเงี้ยป้าต้องแบบ
อ๋อแต่ตอนจิ๋
handle ได้อะนึกออกไหม
วอยู่อนุบาลไงป้าไปทำกิจกรรมนะทำช็อกโกแลตปั่นจำได้ไหม
ใช่ๆเป็นได้แบบนำเด็กได้
เออ
ป้าคิดว่าเป็นจิ๋วเพราะว่าจิ๋จิ๋วเขาแบบว่าเนี่ยมีเนี่ยร้องเพลงเล่นทำศิลปะกิจกรรม
ทำไม อ๋อ entertain เด็กได้
เป็น extrovert ทำนู่นบ้าคุณแม่ป้าเป็นแบบ introvert นะป้าจะไป
แต่เธอชอบเล่นกับเด็กไง
โอ้เฉพาะเด็กเท่านั้น
เออชอบเล่นกับเด็ก
แต่จิ๋วน่าจะ
แต่ถ้าสมมติว่าแบบเด็กจับอะไรมาเคลี้ยงปลาปลาคง
อารมณ์ร้อนเหรอ
ไม่รู้อะ
อ้าวแล้วทำไมแม่เป็นครูเด็กไม่ได้
ไม่ตอนแรกอะหนูไม่ได้คิดแต่เรื่องอือฉี่หนูเลยคิดว่าแม่มีความอดทนสูงแม่น่าจะทน
ในการเช็ดฉี่
แม่น่าจะทนอืดทนฉี่เด็กได้
เดี๋ยวครูอนุบาลมีหน้าที่เช็ดฉี่เด็กเดียวเหรอเด็กจิ๋ววะ
ไม่คือในภาพความทรงจำหนูว่าเด็กอนุบาลทุกคนมันจะแบบฉี่แตกอ้วกแตกอื้อแตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าป๊าน่าจะดูแลอย่างนั้นไม่ได้ส่วนแม่น่าจะ
แม่ต้องดูแลนะ
อ๋อ
ทนไหว
น่าจะเปลี่ยนคำถามเด็กประถมอ่ะอ๋อแต่แม่เราชอบสอนกันบ้านพวกนัชชาสอนกันบ้านหนูโอ้แม่ก็สอนกันบ้านแต่เฮียโรเจน่า
อ๋อ เออ
ไม่แล้วหนูว่าหนูไม่น่าได้เพราะว่าหนูอ่ะแบบเขาเรียกอะไรหงุดหงิดอะสมมติว่าแบบว่าเด็กทำไม่ได้หนูก็แบบทำไมทำไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสมมติว่าเด็กแบบจับอะไรมาเคลี้ยงหนูหนูคงจะแบบไปฟ้องผ
เด็กอนุบาลไม่ต้องอะไรมาก
เตะกลับ
อเลยอะ
ต่อไปนะอาชีพต่อไปใครถ้าเกิดว่าต้องเป็นอาชีพแคชเชียร์จะเป็นแคชเชียร์ที่ดีแคชเชียร์รู้จักไหม
อืม
คนที่คิดตังค์อ่ะแคชเชียร์ใครเป็นแคชเชียร์ที่ดีหนึ่งสองสาม
เชียร์ จิ๋ว
ไม่อะจิ๋วเขาเลินเล่อในการใช้คิดเงินมากเลินเล่อ
หนูคำนวณเลขไม่เป็น
ไม่ใช่แคชเชียร์ที่ไหนคิดเลขเราเขามีเครื่องให้ก่อน
นั่นแหละเขา
แม่คิดดูนะจิ๋วเขาเป็นคนที่ทำอะไรเร็วมากแคชเชียร์ปุ๊บปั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 ๊บ
งง อ๋อ
โอ
เขาเป็นคนที่ทำ
้
เป็นไปได้
เร็วมาก
จริงเหรอแต่หนูว่าหนูไม่ชอบเพราะแบบว่าสมมติต้องแบบแต่หนูว่าเป็นแม่เพราะว่าอาป้าไม่เห็นเหรอเวลาป้าจะให้แม่คุยกับญาติญาติหรืออะไรอย่างเงี้ยป้าก็จะให้แม่คุยเพราะแม่รู้เหมือนแบบรู้จักใช้คำพูดแบบพูดกับ
เป็นไปได้ โอ้ยเจ็บแขนจะหักแล้ว
แคชเชียร์ไม่ต้องไป
แคชเชียร์ไม่ต้อง
ลูกค้า
คุยกับคน
พูด
ไม่สมมติแบบลูกค้ามาหาเรื่องแบบเฮ้ยน้องต้องขอโทษนะคะอย่างเงี้ย
เขาไปตามผู้จัดการ
เออ
อ๋อเหรอ
ไม่ถ้าจิ๋วว่าตอนเด็กหนูเคยบอกหนูอยากเป็นแคชเชียร์จำได้ไหมตืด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 คอยตืดตืดอะไรอย่างเงี้ยบาร์โค้ดอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ช่วยด้วยป้าดูหมาขูดขาเราอ่ะ
โอ้แม่ดูหนูก่อน
อู้ ทำไมพิมพ์ให้น้องขูดขนาดนั้นน่ะน้องลงไปเลยอ่ะไม่เอาแล้วเจ็บมากเลยอ่ะพิมพ์ดูดิสองข้างเลยอ่ะเอ้ยนี่คิดไวๆป่ะ
มาอยู่กับพี่มาอยู่
เออ <laughs> อ่ะข้อต่อไปคิดไวๆเหรอ
แสดงลักษณะอะไรออกมา ไม่ใช่ข้อต่อไป
อาจจะยังไม่ตอบเลยไม่จิ๋วคิดใครนะเมื่อกี้อะไร
หนูว่าแม่ไงหนูตอบ
แคชเชียร์
ตอบ
ไปแล้ว
ตอบไปแล้วโอเค อ่ะ
อ่ะข้อต่อไป ถ้าเกิดว่าต้องหลงทางกลางป่าจะพึ่งพาใครได้ในสามคนนี้
ไม่ได้เลยสักคนอ๋อหนูว่าหนูรู้
หลงทางกลางป่านะจะพึ่งพาใครได้
เออ
กลางป่า
หนึ่งสองสาม
ฟ้าดิ
เออ
ป้าอยู่แล้วอ่ะ
ป้าอยู่แล้วป้าเป็นผู้ชาย
เขาเป็นผู้ชายไง
หนูไม่ใช่
ป้าจำทิศทางจำทางอ่ะ
ไม่แล้วหนูกับแม่แบบเอาตัวรอดไม่ได้ป้าจะแบบทำอาหารให้เรากินอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ล่าสัตว์อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อืม
ต้มน้ำไปหาน้ำหรือว่าสร้างที่นอนหรือว่าจะนำทางอะไรเงี้ย
ไม่ได้ เฮ้ยแต่หนูเปลี่ยนคำตอบไปหนูว่าหนูเพราะแบบสมมติต้องไปหาอะไรอย่างเงี้ยหนูแข็งแรงสุดป้าเดี๋ยวแบบเดินเดินไปก็เข่าโอ๊ยเจ็บเข่าเจ็บเข่า
มันลงแล้ว
ไม่อ่ะหนูไม่ได้หนูหาแล้วหนูยังไม่รู้จักเลยอะไรเป็นอะไรต้องปาต่อไป
อืม
<laughs> ถ้าต้องเลือกสักคนเป็นนายกจะเลือกใครในสามคนนี้นายกเหรอหนึ่งสองสาม
อ่ะหนูว่าหนูรู้
เด็กจิ๋ว
ป๊าเพราะว่าป๊าเป็นผู้นำครอบครัวไงก็เลยให้ป๊า
ทำไม ทำไมป้าเรื่องหนูอะ
ก็ต้องคนรุ่นใหม่เป็นนายกอ่ะให้เด็กเป็น
เอาแล้วค่ะ
อ๋อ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 ยามา
ข้อนี้มั่วสุด
โอ้ยยายายา
ป้า
ๆอ่ะข้อ
เอาเขียวคิดว่าปลา
อ่ะ
หนูว่าแบบป้าแบบมีไอเดียดีๆเยอะแล้วเหมือนป้าเป็นคนตื่นทำแบบสมมติป้า
อ๋อตื่นทำ
คนตื่นทำ
อืมป้าแบบ
แล้วให้จานเบียร์เป็นนายก
ไม่ใช่หมายถึงว่าหนูว่าป้าน่าจะรู้ทันโลกแบบสมมติว่าแบบว่ามี UFO ป้าน่าจะรู้ว่าแบบป้าน่าจะบอกประชาชนว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อมีเหตุผลว่างั้น
ตื่นทำ
อืม
อ่ะต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะ
โอเค
อืม
ใครถ้าเป็นต้องเป็นหมาจะเป็นหมาที่ดี
หมาที่ดีอ่ะหมาที่ดีคืออะไรล่ะ
ไม่รู้อ่ะป๊าเขียนโจทย์มาว่าอันไหนป๊าอธิบายดิไอ้ที่ว่าถ้าเป็นหมาเนี่ยโจทย์ข้อนี้
มีคำจำกัดความของ หมาที่ดีอ่ะเป็นหมาแบบเนี้ยกันนะ
ฮะ
หมาใจดีหมาใจดี
ใครเป็นหมาใจดีเป็นหมาที่เอางี้แล้วกัน
มาใจดี ไม่กัดอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะหมาที่เจ้าของรักกัน
สมมุติว่า3คนนี้เป็นหมาจะเลือกหมาตัวไหนไปเลี้ยงดีไหม
อืม
อืม
จะเลือกหมาตัวไหน1 2 3
อืม
จิ๋ว
จิ๋ว
ทำไมหนูอะ
ก็
ก็
หนูเป็นแบบว่า extrovert เล่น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 เนี่ยเจ้าของน่าชอบ
เออ ใช่
หนูเลือกปลาเพราะว่าแบบปลาน่าจะแบบไม่
เป็น extrovert
alert อะอยู่นิ่งๆ
จะได้ไม่ซนเงี้ยเหรอ
จริงเหรอ
<laughs> ขยับไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
เป็นหมาแก่เงี้ยเหรอ
ซื้อไปเลี้ยงก็แก่เลยอย่างเงี้ยเหรอ
รู้นั้น
<laughs> ขอมันหมดแล้วแต่ขออีกข้อนึงได้ไหม
อ่ะหมดแล้ว
อืม
ได้
ใครถ้าไปห้างไปกินข้าวแล้วลืมเอากระเป๋าตังไปไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้1 2 3
ปลาจ่ายตังค์เองไม่เป็น
ป๊าจ่ายตังค์ไม่ได้เพราะเธอไม่มีแอปแล้วเดี๋ยวนี้บางร้านอาหารไม่
ไม่มี อืม ให้ลูกจ่ายอย่างเดียวเนี่ย
รับเงินสดต้องให้ลูกจ่ายให้ลูกจ่ายแล้วตัวเองไม่มีแอปไม่อะไรต้องโอน
อืม เออใช่ไหม
ไม่ว่าจะโอนอะไรก็ตามน่ะ
ไม่คือหนูว่าคนเดี๋ยวนี้
เรียกแม่ตลอด
จะประสบปัญหาในร้านที่แบบรับเงินสดเท่านั้นโดยแบบคือเรามีแต่โอนเราไม่มีเงินสดเราก็จะประสบปัญหาแต่ป้าตรงกันข้ามประสบปัญหาร้านที่แบบห้ามใช้เงินสดอะไรอย่างเงี้ยต้องโอนเท่านั้นเนี่ยเพราะป้าโอนไม่เป็น
ต้องโอนเท่านั้นป้าไม่มีโอนป้าไม่มีแอปมีพยายามทำไว้ให้แล้วไม่ใช้
ไม่ใช้
ป้าจะโอนทำไมมาป้ามีแม่ป้าใช้แม่เอา
อืมป้าใช้แม่ตลอดเวลาคือทุกคนแค่จะสั่งข้าวอย่างเงี้ยพนักงานก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยแต่ต้องบอกผ่านแม่ให้แม่ไปบอกพนักงานอีกทีคือป้าจะ
ก็นั่งกินกันอยู่ด้วยกันแล้วเขานั่งริมนอกเลยนะพนักงานเดินผ่านเขา
อืม <clears throat>
แม่ข้าวกระเทียมถ้วยหนึ่ง <laughs> ฉันกำลังเอาเนื้อเข้าปากแม่เขาก็เห็นเลยอมน้อง <laughs> ตัวเองก็นั่งที่แทนที่จะหันไป
เออเอ้ยแต่ว่าสมมติแบบตอนนั้นหนูเขาไปกินกับป้าสองคนอย่างเงี้ยป้าก็จะเป็นคนทำให้ทุกอย่างนะ
เออก็มีแม่แม่เป็นนี่ไง
<laughs>
เออแต่ถ้ามีแม่ทุกคนก็ใช้แม่อยู่แล้วอ่ะ
วันออฟเซอร์วิส เออ
อ๋อนี่คือทุกคนใช้แม่เป็น one stop service
อืม เป็นเลขาใช่
อ๋อเป็นเลขา
แม่ไปทำงานต่อ
โอเค
อืม
ได้ก็ประมาณนี้ใครอะไรที่สุด
แต่ว่ามันไม่ค่อยตรงกันเลยนะ
ทำไมคิดเห็นไม่ตรงกันน่ะ
ไม่ค่อยเอกฉันท์
เออไม่ค่อย
ไม่ค่อย
มีข้อไหนไม่
เอกฉันท์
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 มีนะบางข้อ
เช่นคนที่เจ้าระเบียบเหรออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วมีอยู่ข้อเดียวแหละมั้ง
เหมือนมีข้อหนึ่ง
อืม
อ่ะ
ใช่ไหมโอ๊ย ไม่ไหวแล้วเจ็บตัวไปหมดเลยหมาเหยียบโอเคงั้นก็
เป็นคลิปที่เจ็บตัวที่สุดใช่ไหม
เป็นคลิปที่เพิ่งเอาน้องวินนี่มาเข้าคลิปด้วยนะคะแต่น้องก็โอเคนะอยู่สงบเขาเรียกว่าอะไรอะสามารถ
อืม
เหรอเหรอ
อยู่
ถ้าเกิดเป็นหมาตัวอื่นมันกัดเลยนะป๊า
ใช่ใช่มันนี่ดีที่สุดแล้วดีที่สุดแล้ว
เนี่ยดูนอนนิ่งเลย
โอเค
ใน ลักษณะของการเป็นโกลเด้นน่ะนะ
อืมดีสุดละ
ดีสุดละเนี่ยเราเลือกตัวที่มันแบบเรียบร้อยสุดมาเลย
อืม
อ่ะเป็นเนี่ยเลือกตัวเหมือนป๊า
หอมมากเลยอะดม
เหม็นมากเลยโอเคลากันไปก่อนนะคะท่านผู้ชมบ๊ายบาย เหงื่อแตกเลย
อืม